เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่สำรวจและแก้ไข ระบบไฟฟ้าส่องสว่างในเขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ ช่วงค่ำของวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนำฝ่ายกองช่างเทศบาลนครแม่สอด หน่วยป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ออกตรวจดูแลไฟฟ้าส่องสว่าง ทางในเขตเทศบาลที่ดับ หรือมีปัญหา โดยได้เร่งทำการแก้ไขให้ใช้การได้ โดยเริ่มจากบริเวณชุมชนอิสลาม ชุมชนดอนชัย ชุมชนบ้านเหนือ และชุมชนอื่นๆ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนน สัญจรในช่วงค่ำของเขตเทศบาลนครแม่สอด และได้มีการกำหนดจุดที่จะติดตั้งไฟฟ้าเพิ่มเติม ในบางจุดที่สมควรจะมีแสงสว่างให้มากขึ้น โดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ทุกวันพฤหัสบดี ประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด สามารถแจ้งเรื่องไฟฟ้าขัดข้องได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง หก ห้า แปด ห้า นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับในช่วงนี้นะครับและเวลานี้นะครับเทศบาลนครแม่สอดได้ออกทำการซ่อม ไฟนะครับที่เสียนะครับเพื่อให้การสัญจรผ่านไปมาของพ่อแม่พี่น้องสะดวกยิ่งขึ้นและมีความปลอดภัยนะครับ ทางเทศบาลนครแม่สอดซึ่ง ผมได้ดูแล เกี่ยวกับ ไฟฟ้าถนนหนทางนะครับ ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับณปัจจุบันนี้เรากำลังทำอยู่ที่ชุมชนอิสลามนะครับ เราจะดำเนินการออกตรวจในพื้นที่ทุกวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับของทุกๆเดือนนะครับเราจะได้ดำเนินการให้พ่อแม่พี่น้องได้ มีความปลอดภัยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่แจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าดับตรงนั้นตรงนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ ช่วยเป็นหูเป็นตาและบอกกล่าวนะครับเราจะได้ช่วยกันนะครับแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนของเรานะครับขอบคุณครับท่านที่ จะแจ้งนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าดับนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด สอง หก ห้า แปด ห้า นะครับที่รองกุลเครือวีระนะครับจะได้รับข้อมูลและจะได้ดำเนินการแก้ไขให้โดยด่วนนะครับขอบคุณครับ